วันนี้คอร์สอะไร รอยัลแคมป์เพราะฉะนั้น ผู้นำที่ดี ต้องดูคนให้ออก บอกคนให้ได้ และใช้คนให้เป็นแล้วท่านจะรวยรวยรวย เราคือจูกัดเหลียง หรือหลายท่านเรียกว่าคงเบ้ง กุนซือของสามก๊ก ไม่ว่าจะเป็นก๊กอ่าวไทยอันดามันอยู่ไหน แล้วก๊กตลาดแตกล่ะ แล้วก๊กวินเนอร์เวิร์กรุ๊ปล่ะ เราจะทำให้สามก๊กนี้เป็นหนึ่งเดียว และยึดประเทศไทยประเทศจีน และยึดเครือข่ายในประเทศไทยให้ได้ และเราจะรวยเฮงเฮงไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเชื่อคงเบ้ง2 วัน 1 คืนนี้เราจะร่ำรวยและยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เต็มที่นะครับทุกท่านเลยสุดท้ายนะครับ กระบี่ ไม่ใช่อยู่ที่ใจ แต่อยู่ถัดไป จากพังงานั่นเอง อะไรวะ
ว่าแล้วต้องออกลูกนี้
ดูมาแล้วสิ
ข้าน้อยพอเชื่อแล้ว ว่ากระบี่มันก็อยู่เลยและอยู่มาถึงพังงานี่เอง รู้ไหมทำไมผมให้ บอสธีรทัศน์ ขึ้นมาก่อนรู้ไหมฮะ รู้ไหมเอาใครรู้เดี๋ยวผมให้100รู้ไหม รู้ไหม